สถานการณ์การงานการเงินความเฮงปังโชคลาภของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะ มีไพ่ทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่งแล้วก็กองที่สอง ตอนนี้แม่หมอเลือกให้แล้วนะคะ หลังจากนั้นแม่หมอจะเลือกไพ่พลังบวกให้คุณนะคะ ไพ่กอง เอ่อ กอง กองที่หนึ่งและกองที่สองนะ เอ่อ สำหรับไพ่กองที่สามจะเป็นไพ่ The Soul's Journey นะคะ เอ่อ พลังใจของคุณควรจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่มาทำนายกันนะ กองที่หนึ่งและก็กองที่สองนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอเลือกไพ่ให้นะ ไพ่ The Soul's Journey โอเค หนึ่งใบ และอีกหนึ่งใบ ไพ่กองที่หนึ่งและไพ่กองที่สองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ทำสมาธิแล้วก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้เลย เป็นเรื่องของความเฮงปัง โชคชะตา การลงทุน การเงินของคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไพ่กองที่หนึ่ง อ่ะ ช่วงนี้ในเรื่องของความเสี่ยง เสี่ยงมีสองประเด็นนะ ในเรื่องของความเสี่ยงคือการลงทุนมีความเสี่ยง การ การลงทุน การเงิน ความเฮงเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นรอยรั่วเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะทำให้คุณจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่มันใหญ่หลวงมากขึ้น เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆ ทริคในการลงทุน แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณอาจจะมีดวงในช่วงนี้ โดยการเชื่อใจตัวเองเป็นหลักนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณตัดสินใจ อันเนี้ยจะเป็นหลักที่ดีในการตัดสินใจเรื่องการลงทุนการเงินของคุณช่วงนี้ ไพ่กองที่สองนะคะ คือไพ่ The High Priestess สำหรับคนที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม อุปกรณ์เครื่องประดับต่างๆ ทำได้เลย มีดวงในเรื่องของการทำอันนี้ แล้วก็ทำเรื่องออนไลน์เนี่ย เฮงปังแน่นอนในช่วงนี้นะคะ แต่คุณจะต้องเปิดกว้างนิดนึง อาจจะต้องศึกษาตลาดให้มากขึ้นนะ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมีคู่แข่งเป็นยังไง แล้วธุรกิจของเราเหมาะกับ เอ่อ กลุ่มลูกค้าประเภทไหน Self Esteem มั่นใจให้เต็มที่ค่ะ ถ้าคุณจะทำธุรกิจความงาม ธุรกิจออนไลน์ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าตัวคุณสวย คุณดี คุณปัง คุณดังแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีดวงนะ แม่หมอคิดว่าทุกคนเฮง